คลิปนี้นะคะพี่หงจะนำกระโปรง ทรงเอค่ะมาทำเป็นทวิต นะคะ แบบเนี่ยเขาจะเป็น ทวิตคล้ายๆกระโปรงนักเรียนนะคะ ตรงนี้จะเป็นขอบ ตรงนี้จะเย็บลงมานะคะ ปกติเราจะเคยเห็นแต่ทวิตแตกตรงใต้ขอบเลยใช่ไหมคะแต่อันนี้จะเย็บลงมาช่วงบนเนี้ยค่ะเขาจะพอดีลำตัวเลยนะคะแล้วก็ข้างล่างเขาก็จะเป็นทวิต เราจะสร้างจากกระโปรงทรง A นะคะ ทำแบบกระโปรงแล้วก็นำมาแยกสร้างเป็นกระโปรงทรง A อันนี้พี่หงทำเป็นกระโปรงทรง A แล้วนะคะ ทีนี้เรายึดเส้นสะโพกค่ะ เส้นสะโพกก็คือเส้นที่ต่ำลงมาจากเอว8นิ้วนะคะ อันนี้คือเส้นสะโพกนะคะ เรานำเส้นสะโพกเนี่ยมาบรรจบกันมาชนกันอย่างนี้นะคะ มาชนกันไม่ต้องถึงเป๊ะนะคะให้ถอยออกมาสัก1กระเบียดนะคะถอยจากไม่ต้องถึงสะโพกนะคะให้ถอยมาสัก1กระเบียดหรือครึ่งนิ้วก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วเราก็จับกรีดกระดาษเนี่ยพับครึ่ง พับครึ่งเลยนะคะ พอเราพับครึ่งแล้วเนี่ยโดยยึดเส้นสะโพกให้ตรงนะคะ เราจะได้เส้นนี้ เราจะแบ่งกระดาษ ออกเป็นสองส่วนเพื่อที่จะใส่ทวิต วิธีเราเวลาเราทำเนี่ยเราจะทำแค่ครึ่งซี่ นะคะเราจะทำแค่ส่วนนี้ ส่วนนี้เราไม่ต้องทำเพราะเดี๋ยวเวลาวางผ้าเราจะจับสันทบนะคะ เราก็จะผ่าตรงนี้เพื่อที่จะใส่ทวิตลงไปนะคะ ดังนั้นเส้นตรงนี้เนี่ยอยู่ๆเราจะมาตั้งเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ นะคะเราจะต้องยึดแนวสะโพกเนี่ยให้ตรงกันเกณฑ์ตรงนี้ค่ะเขาจะได้รับกับสะโพกคือไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวานะคะ เวลาตัวกระโปรงเขาจะทิ้งเส้นทวิตลงมาเพราะว่า ถ้าเราจะเป็นทวิตปล่อยเนี่ยเขาจะได้ทิ้งลงมาในแนวดิ่งนะคะ เราก็ตัดแยกออกมาเลยค่ะก่อนตัดก็กันหลงนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะอันนี้ชิ้นที่1อันนี้ชิ้นที่2เขียนเลขกำกับไว้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวเราไปหลงฝั่งกัน อันนี้พี่หงยังไม่ได้ใส่เกล็ดเลยนะคะ เกล็ดตรงนี้จะได้3กระเบียด เมื่อกี้พี่หงยังไม่ได้ใส่เกล็ดให้ดู ก็โดยการที่จากที่เราพับแล้วเราได้เส้นแบ่งครึ่งแล้วเนี่ยนะคะ ตรงนี้ค่ะเราก็ ขีดมาเลยออกมาเลย ข้างละ3หุนตรงนี้ก็3หุนเราก็จะได้3กระเบียดนะคะ แล้วก็ ยาวลงมา หน้าหลังอันเนี้ยพี่หงทำเท่ากันดังนั้นพี่หงจะใช้4นิ้วครึ่งค่ะ เวลาเย็บเนี่ยเราจะเย็บตรงนี้โค้งลงมาตามนี้ นะคะเขาก็จะโค้งตัดรับกับหน้าท้อง เห็นไหมสิเจอสกอตเทปเนี่ยเขาก็หมึกจะไม่ติดนะคะต้องใช้ปากกาอันนี้ นะคะจะตีโค้งโค้งนิดๆนะคะจะไม่ได้ลากเป็นเส้นตรง ซึ่งระยะ ที่โค้งจะมาสิ้นสุดเนี่ยคือจุดนี้นะคะ4นิ้วครึ่ง กรณีที่เราทำหน้าหลังเท่ากันนะคะก็จะใช้เกล็ดตรงนี้รวมกันไปเลยทีนี้เราก็แยกกระดาษ แยกกระดาษออกอย่างนี้ เพื่อที่จะหาเกณฑ์ทวิตนะคะเราจะทวิตกี่ชั้นก็แล้วแต่เรานะคะ เราก็นำกระดาษเนี่ยค่ะ นำกระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วก็พับ ใหญ่ซะหน่อยนะคะเพราะว่าทวิตเนี่ยจะใช้กระดาษเปลือง พี่หงต้องการทวิต2ชั้นนะไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่า ไม่น่าจะได้เพราะว่าดูผ้าแล้ว งั้นทวิตชั้นเดียวแล้วกัน หากึ่งกลางก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะนำกระดาษมาแปะฝั่งหนึ่งก่อน อันนี้พอพับกึ่งกลางแล้วก็จะได้เส้นนี้นะคะ อันนี้เส้นกลางของทวิตนะคะ เราก็วัดออกมา ทวิตเนี่ยจะต้องมีความใหญ่5นิ้ว พอพับไปแล้วจะได้2นิ้วครึ่งนะคะ5นิ้วก็เป็น10ตรงนี้5นิ้ว ตรงนี้เนี่ย5นิ้ว นะคะตรงนี้ก็อีก5นิ้ว5นิ้วเนี่ยเดี๋ยวแบ่งครึ่งไปอีกอะค่ะก็จะเหลือ2นิ้วครึ่ง นะคะ เราก็ตีเส้นนี้ไปก่อน ตีเส้น5นิ้วออกไปก่อนนะคะ สองข้างเลยค่ะ แล้วเราก็แปะค่ะแปะไปชิ้นหนึ่งก่อนค่ะ เวลาแปะเนี่ยไล่กระดาษให้เรียบนะคะอย่าให้เขาย่น ตรงนี้จะเห็นเส้น5นิ้วอยู่เนี่ยนะคะแต่ว่า เส้นเกล็ดก็จะอยู่ข้างใน เราก็จะใช้เส้นเกล็ดเป็นหลักเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะแปะฝั่งนี้เนี่ย เราไม่รู้ระดับของเส้นสะโพกนะคะเวลาเขาเจอกัน เราก็จะใช้วิธีนี้ค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ทวิตจะสวย จากที่เราแปะตรงนี้นะคะอันนี้คือข้างล่างอันนั้นคือข้างบนนะคะ ขยับตรงนี้ออกมา1กระเบียด ตรงนี้นะคะ1กระเบียด ลากไปหา เส้นเกล็ดเลยค่ะ จะไม่เป็นเส้นกระดาษ ไม่ใช่เส้นกระดาษริมกระดาษแล้วนะคะ ทีนี้พอเราตีตรงนี้ออกแล้วนะคะเราก็จับจีบนะคะพับกระดาษ ตามแนวเส้นของเรานะคะ ให้มาชนอีกฝั่งหนึ่งให้มาชนทวิต อีกข้างหนึ่งเพราะว่าเราต้องการหาเกณฑ์สะโพกนะคะ อย่าลืมนะว่า เส้นตรงนี้เนี่ยเราตีออกมา เราก็วัดตรงนี้ต้องวัดนะคะ <coughs> ช่วงนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราวัดออกมา1กระเบียดข้างนี้เราก็ต้องวัดออกมา1กระเบียดเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้จุดที่เราจะวางกระดาษ โดยที่ จับอย่างนี้นะคะยึดตรงที่เราตีออกมา1กระเบียดเนี่ยค่ะแล้วก็สะโพกเป็นหลัก ตรงข้างบนนะพี่หงยังไม่กรีดกระดาษนะคะยังไม่ทำให้เป็นรอยเราก็นำเส้นสะโพกของฝั่งนี้ค่ะมาชนกัน มาชนอย่างนี้ โดยที่ริมกระดาษเนี่ยค่ะก็จะอยู่ตรงเส้น5นิ้วช่อง5นิ้วที่เราตีนะคะ ก็แปะไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการทำกระโปรงทวิต ทรง A นะคะไม่ใช่ทวิตทรงสอบนะคะ ถ้าเป็นทรงสอบเนี่ยเราไม่ต้องตีปลายออกมาหนึ่งกระเบียดนะคะถ้าทรงสอบก็วาดตรงได้เลย ทีนี้เราก็แต่งเส้นที่ตรงเนี้ยที่เราออกมาหนึ่งกระเบียดนะคะ ให้เหมือนกับฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้เราก็ขีดออกมาหนึ่งกระเบียดเพื่อให้เขาได้ เป็นแนว A line อะค่ะเห็นไหมคะเส้นเขาจะค่อยๆบานออกมานะคะไม่ใช่อยู่ๆบานแต่ด้านข้างนะคะ เกณฑ์ที่เป็นทวิตตรงนี้เขาก็จะบานออกมาด้วย A line ออกมาด้วยนะคะ ทีนี้เรามาแต่งชายกระโปรงโดยการที่ จับ เนี่ยค่ะให้ชน ครึ่งหนึ่ง อยู่ตรงนี้เราก็พับเส้นที่เราแต่งออกหนึ่งกระเบียดนะคะ จะได้อย่างนี้จับชนกันแล้วทีนี้เราก็ แต่งชายเลยค่ะ เราก็จะได้ชายอย่างนี้ นะคะ พับตามเส้นเกล็ดนี้เลยนะคะ เวลาเราเย็บนะคะเราก็จะเย็บเส้นข้างในเนี่ยค่ะเขาก็จะโค้งตามทรงสะโพก แล้วก็แต่งเอวนิดนึงจะเห็นว่าเขาเป็นมุมหักนะคะหักแบบนี้ไม่เอาแต่งให้เขาโค้งค่ะ อันนี้จะเป็นทรงแบบนี้จะใช้กับผู้ใหญ่เพราะว่าผู้ใหญ่จะเริ่มมีหน้าท้องนะคะถ้ากับสาวๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องแต่งโค้งขนาดนี้นะคะ เราก็จะได้เกณฑ์ทวิตเป็นแบบนี้ ทีนี้เวลาเราเย็บเนี่ยเราก็จะเย็บตรงนี้ลงมานะคะ อันเนี้ย แล้วก็อยู่ที่ว่าเราจะให้ลึกเท่าไหร่ล่ะ เราจะเย็บจากเอวเนี่ย จับชนกันเนี่ยแล้วเย็บลงมาเท่าไหร่ อันนี้พี่หงว่าถ้าสัก10 นิ้วเนี่ยกำลังสวยนะคะ 10 นิ้วเนี่ยกำลังสวยให้เขาแตกออก หรือจะให้สูงกว่าก็ได้ค่ะ สัก9 นิ้ว เย็บลงมาสัก9 นิ้ว อันนี้เวลาเย็บเนี่ย ตรงนี้อย่าลืมเดินตัด ถ้าทรงนี้นะคะ ตรงนี้เวลาเย็บแล้วเราตรงนี้เราจะต้องเดินตัด เพื่อไม่ให้ทวิตเขาหนีไปหนีมา แล้วก็ข้างบนเนี่ยเขาก็จะได้รูปตามโค้งเอวโค้งสะโพกนะคะ ทวิตเนี่ยเราจะเย็บลงมา6 นิ้วก็ได้ถ้าเป็นสาวๆนะคะ6 นิ้วหรือจะ5 นิ้ว เย็บลงมา4 นิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็ปล่อยทวิตแตกก็จะทำให้ดูสะโพกใหญ่ขึ้น แล้วแต่ที่เราจะดีไซน์ ถ้าคนสะโพกเล็กเนี่ยเราก็เย็บสั้น ถ้าคนสะโพกใหญ่เราต้องเย็บยาวลงมา เพื่อไม่ให้ตรงนี้เขาพองออกนะคะ อันนี้ก็ต้องไปหัดสังเกตรูปร่างของคนใส่แล้วก็อยู่ที่งานดีไซน์ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็นทวิตทรง A นะคะ